ที่เห็นอยู่นี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นบอนกระดาษต้นที่ใหญ่ของเรานะคะ เราจะมาทำการ แยกกระถางนะคะเพื่อนๆของต้นลูกเขานะคะเพื่อนๆบอนกระดาษ วันนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนกระถางแล้วก็แยกกระถางให้บอนกระดาษของเรากันนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะต้องถอยถ่ายเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือวัสดุปลูกที่เราจะใช้นะคะเพื่อนๆมะพร้าวสับแช่น้ำแล้วก็จะผสมดินเก่าของกระถางที่เรากำลังจะรื้อนะคะเพื่อนๆดินเก่าของ กระถางที่เรากำลังจะรื้อนี่ก็จะมี เพอร์ไลท์แล้วก็ใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนที่เราแยกแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะทำการ ตัดต้นใหญ่ๆนี้ก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือจะตัดไปตามข้อนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เอาไปชำให้รากเขาออกนะคะเพื่อนๆโห ตัดยากมากเลย มันแก่ กล้องโยกเลยสักครู่นะคะเพื่อน คือต้องใช้กำลังเยอะมาก อันนี้คือเราไม่ถนัดแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้องใช้กำลังเยอะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ต้องเยอะใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้ มาขนาดนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตัดนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้ คือจะทำการตัดใบเขาออกนะคะเพื่อนให้เหลือแต่ยอดนะคะ ตัดใบให้ออกให้หมดเลยแล้วก็ไปชำนะคะเพื่อน ต่อก็จะประมาณนี้แล้วเราก็จะแยกต้นลูกค่ะเพื่อน เราก็ได้ทำการ เปลี่ยนกระถาง เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้แยกหน่อเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือ จะเป็น ยอดเขานะคะเพื่อนๆที่เราได้ตัดออก จากต้นตอนะคะเพื่อนๆคือต้นเขาจะใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ดูนะคะเพื่อนๆบรรยากาศขณะที่เราทำนี่ก็คือ ฝนได้ตกลงมาตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยทำให้เราต้องย้ายเข้ามาทำข้างในนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือต้นยอดเขานะคะ เพื่อนด่างสวยมากค่ะเพื่อนๆต้นแม่พันธุ์ต้นนี้ ก็คืออันนี้ต้นลูกเขานะคะเพื่อนที่เราได้ทำการ แยกออกมาใส่กระถางตามไซส์ของต้นไม้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นกระถาง10 นิ้ว นี่ก็จะเป็นกระถาง10 นิ้วนะคะเพื่อนๆลายอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นกระถางต้น ยอดเขานี่ก็จะเป็นกระถาง15 นิ้วนะคะเพื่อน ตัวนี้ก็15 นิ้วเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น12 นิ้วนะคะเพื่อน ก็คือด่างสวยมากทุกต้นเลยค่ะเพื่อน นี่เลยนะคะ วัสดุปลูกที่เราของเราที่เราใช้ก็คือจะมี ดินเก่าเขาแล้วก็มะพร้าวสับแช่น้ำแล้วก็มีใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆใบก้ามปูที่เราหมักเอาไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ต่ำกว่า7 วันนะคะเพื่อนๆใบก้ามปูเป็นใบก้ามปูแห้งๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ วิธีการหมักใบก้ามปูเราก็ได้หมักใส่ กับปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยวัวนมนะคะเพื่อนๆต้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือจะเป็นอยู่ที่กระถาง6 นิ้วนะคะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังสนใจอยู่ก็ทักมาสอบถามได้นะคะเพื่อนๆเราขายไม่แพงค่ะเพื่อนๆเราคิดแค่ค่าส่ง แต่ค่าต้นไม้นี่เราก็คิดค่าวัสดุปลูกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆเพื่อแบ่งไปให้เพื่อนๆไปช่วยกันดูแลนะคะเพื่อนๆ บางคนบอกว่าที่บ้าน ปลูกไว้เยอะมากเลยถอนทิ้งเยอะมากเลยอะไรเงี้ยบางส่วนมากก็จะมีคนทักแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเพราะบอนกระดาษแต่ก่อนเขาราคาสูงมากแต่ตอนนี้ราคาเขาลง ต้นละ แถวบ้านนะคะแถวนี้นะคะแล้วต้นละ50 บาทยังไม่ค่อยมีใครอยากซื้อไปปลูกเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> แต่บางคนเขาก็ชอบนะคะเพื่อนๆแต่อย่างเราเนี่ยคือเราจะไม่มีทางทิ้งต้นไม้แน่นอนนะคะเพื่อนๆต่อให้ ราคาเขาจะอยู่ที่บาท2 บาทเราก็จะเก็บเอาไว้ อย่างน้อยๆก็เราจะเอาไว้ดูเอาไว้ ถ้าไม่มีเพื่อนคนไหนทักมาเราก็แบบเอาไว้ดูเองอะไรอย่างเงี้ย เราสงสารต้นไม้ค่ะเพื่อนๆเราจะไม่ทิ้งเขาแล้วค่ะ เรามีความสงสารแต่ทีนี้ว่าของเรามันเยอะมาก อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่เรา เอามาเปลี่ยนกระถางให้ดูนะคะเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วเราเปลี่ยนไปหลายรอบแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็พื้นที่ที่เก็บของเราก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วทีนี้ทำให้ ต้นไม้มีความแออัดกันมากเลยค่ะเพื่อนๆก็บอนกระดาษเขาก็จะชอบ แดดนะคะเพื่อนๆเป็นไม้แดดนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะเป็นไม้ร่มก็จะไว้ในสแลน ที่50-60ค่ะเพื่อนๆเขาไม่ได้ชอบร่มนะคะเพื่อนๆ ก็คือวัสดุปลูกนี่ก็ตามที่เรา เอาต้นไม้ไปวางไว้เลยนะคะเพื่อนๆถ้าเราวางกลางแดดจัดๆหรือเราไม่ชอบรดน้ำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ผสม ดินไปก้ามปูไปเยอะหน่อยดินเก่าเขาไปเยอะหน่อยแต่ถ้าเรา เอาไว้ในที่ร่มนะคะเพื่อนๆเรารดน้ำบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ใช้พวกแค่มะพร้าวสับก็ได้หรือใบก้ามปูผสมมะพร้าวสับเพอร์ไลท์นิดหน่อยก็ได้ประมาณนี้ไม่ต้องผสมดินก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะวัสดุปลูกเรา ไม่ได้จัดที่ว่าจะต้องใส่อัตราส่วนเท่าไหร่แต่ขอให้ดินโปร่งเอาไว้อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆสั้นมากเลยเพราะว่าช่วงที่เราทำในฝนตกนะคะเพื่อนๆเราไม่สามารถถ่ายทำตอนที่เรา ตัดหรือแยกหน่อให้เพื่อนๆดูได้นะคะเพื่อนๆไม้ทุกพวกนี้ก็คือเป็นไม้หมอดหน่อทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจทักสอบถามได้นะคะเพื่อนๆกระถางที่200นะคะเพื่อนๆรวมส่งเรียบร้อยแพ็คตะกร้าอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆทุกกระถางค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ EP นี้ขอบคุณมากมายค่ะที่ รับชมจนจบคลิปนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ